วันนี้ป้าแป๋วจะไปหาหมอนะคะ หมอความดันนัดนะคะ หมอนัดค่ะวันนี้ป้าแป๋วก็ไปแท็กซี่ค่ะ ซึ่งแท็กซี่นี้ก็เป็นแท็กซี่บริษัทที่เราเรียกมาตั้งแต่สมัยพ่อแม่โอจังนะคะ เป็นบริษัทที่เราใช้แล้วสบายใจค่ะ พอเรียกปุ๊บเขาก็จะรู้จักบ้านป้าแป๋วเลยค่ะ ไปค่ะ เราไปหาหมอความดันกัน
วันนี้หมอความดันนัด มาหาหมอความดัน อุ้ยหน้าตาทำไมเป็นแบบนี้
หมอความดันของป้าแป๋วนี่นะคะ ก็จะนัดเดือนละ1ครั้งนะคะ หาหมอเสร็จนะคะป้าแป๋วก็ไปดูลูกพีชนะคะ ส่งไปให้เพื่อนค่ะ เพื่อนที่ส่งหน่อไม้มาให้ป้าแป๋วกินนะคะ นี่ค่ะ แถวบ้านป้าแป๋วนะคะ ลูกพีชผลไม้จะขึ้นชื่อป้าแป๋วก็เลยจะส่งลูกพีชนะคะ ไปให้เพื่อน
ก็เลยจะมาหาซื้อนะคะ ลูกพีชส่งไปให้นางชิม เพราะว่าบ้านป้าแป๋วนี่นะคะ เป็นลูกพีชเขาจะขึ้นชื่อค่ะ ขึ้นชื่อมากเลย ขึ้นชื่อความอร่อยนะคะ
ที่ป้าแป๋วมาซื้อนี่นะคะ เป็นสหกรณ์การเกษตรค่ะ เรามาซื้อผลไม้ช่วงนี้ผลไม้ออกเยอะ เรามาซื้อผลไม้เราก็สามารถให้ทางร้านนี่นะคะ ส่งไปให้เราได้เลยนะคะ ส่งไปให้เพื่อนเรา ส่งเราก็เอาที่อยู่ให้นะคะ เราต้องการส่งไปตรงไหน อะไรยังไงนะคะ เราก็บอกเขา เราก็สามารถส่งตรงนี้ไปได้เลยค่ะ ถึงเร็วทันใจค่ะ ส่งไปวันเดียวนะคะ เพื่อนป้าแป๋วก็ได้รับลูกพีชแล้วค่ะวันต่อมานะคะ หมอฟันก็นัดฟันป้าแป๋วค่ะ <laughs> นัดทำฟันค่ะ โอ้ยยุ่งยากอะไรขนาดนี้โน่นนี่นั่นเยอะแยะ ก็มีคนถามป้าแป๋วมาเหมือนกันนะคะว่าเราทำฟันนี่แพงไหมที่ญี่ปุ่นค่ะ ก็แพงนะคะ ป้าแป๋วก็คิดว่าแพงค่ะ อันไหนที่เราใช้ประกันได้เราก็ใช้ประกันค่ะ ป้าแป๋วก็ใช้ประกันสุขภาพนะคะ ของญี่ปุ่นค่ะแต่ฟันที่ญี่ปุ่นนะคะ ใช้ประกันสุขภาพไม่ได้ทั้งหมดนะคะ เป็นบางอย่างเท่านั้นนะคะที่ใช้ได้ กลับจากหมอฟันนะคะ วันนี้เราก็มาเตรียมที่จะทิ้งขยะกันค่ะ วันนี้เป็นวันทิ้งขยะ เป็นพวกเศษแก้วนะคะ เป็นเหล็กเศษเหล็กนะคะ ถ้วยชาม กระทะหม้ออะไรขยะประมาณนี้ค่ะ เขาจะมีกำหนดทิ้งนะคะ เดือนหนึ่งครั้งหนึ่งค่ะกำหนดทิ้งแล้วก็ให้ใส่นี่ค่ะ ถุงเป็นสีฟ้าแบบนี้นะคะ เขาจะกำหนดนะคะ กำหนดวัน วันนี้ป้าแป๋วก็จะไปทิ้งกับซาโนซังค่ะ
เดี๋ยวเราจะไปกับซานุสัง อากาศร้อนมากค่ะวันนี้ป้าแป๋วขอบอกว่าตอนนี้38องศา ดู ร้อนมาก จะเป็นลมป้าแป๋วเป็นคนที่สู้ร้อนไม่ได้ กระทะกระมังหม้อชาม นะคะ เราก็จะไปทิ้งวันนี้แหละ
กลับจากไปทิ้งขยะกันก็มารดน้ำต้นไม้กันหน่อยค่ะ ช่วงนี้อากาศร้อนเหลือเกินค่ะ รดต้นไม้ไปด้วยก็ชมดอกไม้ต้นไม้ไปด้วยค่ะ ความสุขเล็กๆน้อยๆค่ะ
เห็นไหมคะ โอ้ย พระอาทิตย์แบบเปรี้ยงมาก ตัดใบแมงลักไปใส่แกงเลียงค่ะ นี่ค่ะ เก็บพริกไปกินกับแหนม พริกนี้ขอบอกเลยว่าเผ็ดนะคะ พริกขี้หนูญี่ปุ่น นี่นะคะป้าแป๋วจะทำแกงเลียงกุ้งสดนะคะ กุ้งของเรานะคะ เป็นกุ้งสดเราก็เอามาแกะแล้วก็ผ่าหลังเอาขี้ออกนะคะ ผักป้าแป๋วก็จะใช้เป็นฟักทองสุกินิ ข้าวโพดอ่อนที่ขาดไม่ได้นะคะ ก็คือใบแมงลักนะคะ ใบแมงลักนี่แกงเลียงนี่คือขาดไม่ได้เลยค่ะ ก็คือใครมีผักอะไรนะคะ ใครชอบกินผักอะไรก็ใส่ไปค่ะ ที่บ้านเรามีบวบก็ใส่บวบไปค่ะ ใครชอบกินผักอะไรนะคะ เราก็ใส่ไปค่ะพริกแกงของเรานะคะ ก็มีกะปิหอมแดง กุ้งแห้ง พริกแดง กระชาย พริกไทยดำแล้วก็พริกไทยขาวนะคะ ใครจะใส่แต่พริกไทยขาวอย่างเดียว หรือว่าจะใส่พริกไทยดำอย่างเดียวก็ได้ค่ะ แล้วแต่นี่ป้าแป๋วจะใส่2อย่างเลย น้ำเดือดใส่พริกแกง เดือดนะคะ เราก็เอาผักลงไปค่ะ ปรุงรสนะคะ ก็ใส่แค่น้ำปลาค่ะ รสชาติเราก็ชิมเอานะคะ เราใส่กะปิไปแล้วนะคะ รสชาติอาจจะเค็ม เราต้องชิมดูนะคะ สุดท้ายนะคะ เราก็ใส่กุ้งลงไปค่ะ เราจะใส่กุ้งตอนสุดท้ายนะคะ เพราะว่ากุ้งนี้เขาจะสุกเร็วค่ะ กุ้งสุกมากเกินไปก็จะไม่อร่อยนะคะ ใส่แมงลักลงไปค่ะ กลิ่นหอม ขอบอกเลยว่าเมนูนี้นะคะ ต้องทำค่ะ ปิดไฟ ไปค่ะ เราไปกินกัน
ป้าแป๋วคิดอยากจะกินแหนมหมูค่ะ วันนี้ก็เลยทำแหนมหมูด้วยค่ะ อันนี้ป้าแป๋วทำไว้คืนหนึ่งนะคะ เป็น1วันแล้วอากาศมันร้อนค่ะ จะเปรี้ยวเร็วค่ะ เครื่องปรุงก็ไม่มีอะไรมากค่ะ ก็มีหมูสับหนังหมูกระเทียมข้าวเหนียว เกลือผงชูรสนิดหน่อยแล้วแต่ใครชอบไม่ชอบนะคะ เราก็เอาส่วนผสมทั้งหมดนี่นะคะ มาคั้นใส่กันค่ะ คั้นนานๆจนให้เนื้อหมูนะคะ กับเครื่องปรุงต่างๆนี่เหนียวเข้าด้วยกันเหนียวแบบตุ้ยๆในมือเลยค่ะ <laughs> ประมาณนั้นค่ะ แล้วเราก็เอามาห่อค่ะ ใครไม่มีตองนะคะ ก็สามารถใส่ห่อใส่เป็นถุงเป็นแหนมตุ้มแหนมอะไรก็ทำได้หลายอย่างค่ะ วิธีทำแหนมนะคะ
นี่ค่ะแหนมหมูนะคะ ที่ป้าแป๋วทำ อากาศร้อนค่ะ ช่วงนี้ เปิดดูข้างในเลยค่ะ นี่เห็นไหมคะ ว้ายช่างน่ากินอะไรอย่างนี้ นี่ค่ะ น่ากินไหม วางตรงนี้เลยวางตรงนี้เลย
สวัสดีค่ะทุกคนไม่ได้เจอกันนานอีกเหมือนเดิมนะคะ ช่วงนี้ป้าแป๋วยุ่งๆเกี่ยวกับหลายๆเรื่องหลายๆอย่างค่ะ เพราะว่าช่วงนี้เป็นช่วงฤดูร้อนนะคะ ก็จะมีเทศกาลโน่นนี่นั่นขึ้นมาเนาะก็จะมีนั่นนี่โน่นแต่ที่สำคัญนะคะก็คือฟันป้าแป๋วค่ะ ป้าแป๋วไปทำฟันไปซ่อมฟันป้าแป๋ว ใส่ฟันถาวรมานะคะกลับเมืองไทยไปเจอไปกินแคบหมูแล้วทีนี้ลืมตัว
อร่อยจนลืมตัวค่ะ ไปเคี้ยวแคบหมูแล้วทีนี้ฟันที่ป้าแป๋วใส่ถาวรมาเนาะเขาเกิดแบบชำรุดขึ้นมาป้าแป๋วกลับมาญี่ปุ่นป้าแป๋วก็ต้องมาทำใหม่มาซ่อม มาครอบใหม่มาอะไรใหม่ คือถอนออกแล้วก็ครอบใหม่อะไรใหม่ ทุกอย่างเลยค่ะ มีหลายคนเหมือนกันนะคะ ที่ถามป้าแป๋วมาไม่ว่าจะอยู่ในญี่ปุ่น หรือจะอยู่ที่ประเทศไทยนะคะ สามีญี่ปุ่นเสียชีวิตแล้วเราจะทำอย่างไร นะคะ เราจะทำอย่างไร คือหลายคนคือไม่รู้เลยก็มีค่ะป้าแป๋วมีหลายเคสมากเลยไม่ว่าจะสอบถามมาทาง TikTok นะคะ ทางตตหรือว่าทาง YouTube ทางเฟซนะคะ หลายคนเลยสอบถามป้าแป๋วมาป้าแป๋วยินดีมากเลยนะคะ ที่จะให้คำแนะนำต่างๆ เท่าที่ป้าแป๋วให้คำแนะนำได้นะคะいただきます แป๋วมีข้าวเหนียวทำไมกินข้าวเหนียวกับแกงเลียงป้าแป๋วอยากจะกินข้าวเหนียวกับแหนมหมู <laughs> อยากกินอะไรก็กินค่ะ กินไปเถอะ อยากกินอะไรก็กินเอาบังไหมอ้าวบังป้าแป๋วเป็นคนที่ชอบกินแกงเลียงนะคะ ชอบมากๆเลย ขอบอกว่าอากาศร้อนมาก อืม พูดอะไรเอง แป๋วนะคะป้าแป๋วชอบใช้ช้อนแบบเป็นไม้แบบนี้ เพราะว่าป้าแป๋วแก่แล้วค่ะ ฟันไม่ค่อยดี เวลาเราใช้ช้อนที่เป็นสแตนเลสหรือว่าเป็นไอ้นี่นะคะ จะไปกระทบกับฟัน แล้วทำให้ฟันเรามันแบบ เสียวๆฟัน มาค่ะ กินกับป้าแป๋ว <laughs> ว้าว โออิชิ โอเคค่ะ วันนี้นะคะ 6:30ป้าแป๋วจะไปประชุมกลุ่มหมู่บ้านนะคะ ช่วงนี้เป็นช่วงที่เข้าฤดูร้อนนะคะ เป็นช่วงที่โอบงนะคะ เทศกาลโอบง ป้าแป๋วก็จะไปประชุมกับกลุ่มหมู่บ้านว่าปีนี้กลุ่มหมู่บ้านเรานี้นะคะ จะทำโอบงแบบไหนอะไรอย่างไรนะคะป้าแป๋วจะไปประชุมประมาณ 6:30อย่างไรนะคะป้าแป๋วก็จะถ่ายมาให้ดูนิดๆหน่อยเท่าที่ถ่ายได้นะคะ โอเคค่ะ เจอกับป้าแป๋วได้ใหม่ในคลิปหน้าค่ะ อย่าลืมกด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะ เพื่อที่จะให้ไม่พลาดคลิปใหม่ของป้าแป๋วค่ะ สวัสดีค่ะ
วันนี้นะคะป้าแป๋วจะไปประชุมหมู่บ้านนะคะกับซาโนซัง
เราจะเดินไปค่ะ การอยู่ร่วมนะคะกับ ชุมชนของเราที่อยู่ ใช้ชีวิตในญี่ปุ่นนี่นะคะ เราก็ต้องทำนะคะ กิจกรรมกับชาวบ้านด้วยนะคะ ไม่ใช่ว่าอยู่แล้วเราจะไม่ได้รับรู้เรื่องราวอะไร เราก็ต้องรับรู้เข้าร่วมกิจกรรมต่างๆของกลุ่มหมู่บ้านค่ะ เราจะเดินไปไม่ไกลค่ะ นี่ค่ะ
こんばんはってなんて言うの？
สวัสดีค่ะเตโอนายิ
สวัสดีค่ะ
นางเรียนภาษาไทย
สวัสดีค่ะ
佐野さんも久しぶりだね。
ね。うん。
みんな佐野さん元気か？元気だよ。でも忙しいな、佐野様は。
ちょっと腰が痛いからね。あるか。
เราก็เดินกันไปเรื่อยๆค่ะ ก็ใกล้จะถึงแล้ว
わ、木、この木ちょっと。
ธรรมชาติแถวบ้านป้าแป๋ว ธรรมชาติดีดี ออกกำลังกายค่ะจริง
お尻映さんでね。
<laughs> ได้
隠れない。
บรรยากาศดี綺麗ねこれ山山綺麗
ねえ。富士山見えない。
บรรยากาศดีค่ะ
うん。
ข้างหน้าก็เป็นสวนองุ่นฟูจิซังมีแต่สวนองุ่น
富士山どのあたりだ？
นี่ ถึงแล้วค่ะตรงนี้ ที่เราจะมาประชุม กลุ่มหมู่บ้าน นี่ค่ะ ประชุมของเรา ประชุมเสร็จแล้วค่ะวันนี้ すいませんเราก็กลับบ้านกันนะคะ ประชุมเสร็จแล้ว วันนี้มานะคะ เราก็ได้เป็น เท่นนะคะ ที่เราจะมีเทศกาลหน้าร้อนนะคะ เทศกาลโอบงหน้าร้อนก็ได้บัตรนี้ไปเพื่อไปแลกกิน ของนะคะ ไปแลกกินของที่เขาอยู่ในงานนะคะ เราก็ใช้บัตรนี้ไปแลกเลย เราอยากจะกินยากิโซบะอยากจะกินยากิโตริ เราก็ใช้บัตรนี้ไปแลก แล้วก็มาจ่ายเงินค่าบำรุงนะคะ มาจ่ายเงินค่าบำรุง <coughs> บำรุงท้องถิ่นนะคะ 6,000 เยน 6,000 เยนนี่คือเราจะต้องไปจ่ายค่าทิ้งขยะ จ่ายค่าบำรุงท้องถิ่นนะคะ ก็ตกอยู่เดือนละ 2,000 เยนนะคะ 3 เดือนเราก็จ่ายทีหนึ่งก็เป็น 6,000 เยนค่ะ เห็นไหมคะ มีแต่เงินนะคะ ประเทศญี่ปุ่น อะไรก็เงินเงินค่ะ